สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาซ่อม D-Max กันนะครับ D-Max ตัวนี้เป็นตัวโฉม 2017 นะครับคันนี้ก็ชนด้านหน้ามาก็ไม่เยอะนะครับ ชนไม่เยอะแต่ว่าต้องดึงซุ้มล้อซ้ายขวานะครับ ดีกว่าเปลี่ยนนะครับ การที่ผมดึงให้เนี่ยก็คือการรักษาอะไหล่แท้ของเดิมไว้นะครับ ถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ ค่อยเปลี่ยนนะครับ ถ้าว่าหากมันยังเคาะได้นะครับ เราก็ดึงเอาดีกว่านะครับสำหรับซุ้มล้อซ้ายขวา เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนอะไรชิ้นไหนก็แล้วแต่ที่ต้องใส่เข้าไปด้วยการเชื่อมนะครับ ก็ต้องเลือกและก็พิจารณาให้ดีที่สุดนะครับ ว่าควรจะเปลี่ยนหรือจะเคาะ ถ้าไม่สุดวิสัยจริง ๆ โดยส่วนมากนะครับ ถ้ายังเคาะได้แบบนี้ผมก็จะดึงให้แล้วก็จะเคาะนะครับ ดีกว่าเปลี่ยนอะไรชิ้นใหม่เข้าไป เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นของแท้ก็ตามนะครับ แต่ว่าการที่เราเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับที่ได้จากการเชื่อมเนี่ยคือเปลี่ยนแล้วต้องเชื่อมกลับไปแบบนี้ ก็คือมันจะทำให้เกิดความเสียหายจากการซ่อมเยอะนะครับยิ่งเราเปลี่ยนเยอะเท่าไหร่ ก็หมายความว่าการซ่อมเนี่ยความเสียหายจากการซ่อมเนี่ยมันก็จะเยอะยิ่งมากขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าอะไรชิ้นนั้นจะเป็นของแท้ก็ตามนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะเปลี่ยน แต่ถ้าหากเป็นอะไรภายนอกทั่วไปนะครับ อย่างพวกกันชนหน้าบังโคลนหน้าฝาโปร่งพวกนี้นะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ จะเป็นของเทียมของแท้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เปลี่ยนได้เลย เพราะว่าความเสียหายเนี่ยมันไม่มีผลอะไรกับโครงสร้างของตัวรถนะครับ เพราะว่าการที่จะใส่อะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็คือมันอยู่ได้ด้วยการขันน็อตนะครับบังโคลนหน้าฝาโปร่งกันชนพวกนี้นะครับ มันอยู่ได้ด้วยน็อตด้วยกิ๊บล็อกนะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย ในกรณีที่ประกันเขาอนุมัติให้นะครับและตอนนี้ผมก็เลาะแผงเบ้าไฟหน้าออกมาแล้วนะครับสำหรับดีแม็กคันนี้ เมื่อเราเลาะแผงเบ้าไฟหน้าออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาเจียเก็บร่องรอยอาร์คต่างๆนะครับเจียเก็บให้หมดเลยทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเคาะที่เหลืออยู่นะครับ ส่วนที่เหลืออยู่เพราะว่าในจุดครั้งแรกเนี่ยที่ผมดึงไว้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถเคาะได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันติดแผงเบ้าไฟหน้าอยู่ เมื่อเราเลาะแผงเบ้าไฟหน้าออกมา เราก็จะต้องมาเคาะเก็บงานที่เหลือให้เรียบร้อยนะครับสำหรับดีแม็กคันนี้นี่ถึงแม้ว่าดูภายนอกจะเป็นรถเก่ารถอายุหลายปีแล้วนะครับ เป็นรถรั้วเป็นรถใช้งานเนี่ยแต่จริงๆคันนี้ได้อะไหล่ของแท้ทุกชิ้นเลยนะครับ อย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ตามนะครับ ได้เป็นอะไหล่ของแท้เบิกศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งคันนี้นี่ลูกค้าก็ทำประกันเบี้ยซ่อมห้างนะครับอย่างที่เราเรียกกันทั่วไปนะครับเบี้ยซ่อมห้างซ่อมศูนย์นะครับก็คือมันราคาจะแพงกว่าเบี้ยซ่อมอู่นะครับ แต่ว่าคำว่าเบี้ยซ่อมห้างนะครับซ่อมห้างนี่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซ่อมตามศูนย์ทั่วไปนะครับ ซ่อมที่อู่ก็ได้นะครับเบี้ยซ่อมห้างก็จริงนะครับ แต่ว่าซ่อมอู่ได้นะครับ แล้วก็อะไรที่ได้เนี่ยก็จะเป็นของแท้ทุกชิ้นเลยนะครับ ก็จะยกเว้นบางกรณีนะครับ ยกเว้นบางกรณีที่อะไรชิ้นนั้นเขาไม่ผลิตนะครับในกรณีที่เป็นรถเก่านะครับ อาจจะหาอะไรยากหรือเขาไม่ผลิตแล้วก็จะให้เป็นอะไหล่มือสองนะครับ แต่ขั้นตอนแรกเลย โดยส่วนมากก็จะได้เป็นอะไหล่ของแท้เลยนะครับ ของแท้เบิกศูนย์เลยเบิกใหม่เลยนะครับ คือย้ำในกรณีที่ อะไรชิ้นนั้นไม่มีนะครับหรือไม่ผลิตก็จะได้เป็นของมือสองนะครับแต่ถ้าเบี้ยซ่อมอูนะครับเบี้ยซ่อมอูนี่ก็ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็จะได้เป็นอะไรของเทียบเยอะมากนะครับของเทียบคือพูดให้ดูดีนะครับแต่จริงๆมันคืออะไรของเทียมนั่นเองนะครับอาจจะฟังแล้วดูสวยรู้ว่าเป็นอะไรของเทียบเป็นอะไรของไต้หวันอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จริงๆมันก็คือของเทียมนั่นเองนะครับอะไรของเทียมพวกนี้นี่ก็เขาจะให้กับรถที่อายุเกิน3ปีแล้วนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยหลังๆมานี่ก็รู้สึกว่าจะเกิน2ปีหลายประกันแล้วนะครับหลายประกันแล้วเขาก็จะให้เกิน2ปีก็จะได้เป็นอะไหล่ของเทียบนะครับสำหรับในมุมมองส่วนตัวผมนะครับในกรณีที่ท่านต่อประกันครั้งต่อไปนะครับชั้นหนึ่งนี่ถ้าหากว่าราคามันไม่แตกต่างกันเยอะนะครับระหว่างซ่อมศูนย์กับซ่อมอู่เนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำอยากให้ทำเบี้ยประกันซ่อมห้างนะครับท่านจะไปซ่อมอู่ไหนก็แล้วแต่นะครับทำซ่อมห้างแต่ไม่จำเป็นต้องซ่อมตามศูนย์ตามห้างนะครับก็สามารถซ่อมตามอู่ทั่วไปได้นะครับแต่ว่าคือข้อดีคือมันได้อะไรของแท้ทุกชิ้นนะครับได้อะไรของแท้ทุกชิ้นบางครั้งเนี่ยรถชนหนักๆแบบนี้นะครับอะไรช่วงล่างโดนช่วงล่างด้วยแบบนี้นะครับถ้าได้ของเทียมนี่คือความปลอดภัยมันไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรของเทียมนี่ก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรของเทียมมันไม่ได้มีมาตรฐานอะไรมารองรับนะครับแม้แต่เหล็กที่เอามาผลิตเป็นอะไรของเทียมเนี่ยนะครับก็เป็นเหล็กเกรดต่ำนะครับเราดูภายนอกเนี่ยอาจคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถดูรู้นะครับเพราะว่าอะไรเมื่อเขาพ่นสีเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูคล้ายๆกันนะครับแต่สำหรับช่างสำหรับผมที่ผมเห็นอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยเกรดต่ำมากนะครับเหล็กที่เอามาผลิตเป็นอะไรของเทียมนี่เป็นเหล็กเกรดต่ำมากแล้วก็พวกน็อตต่างๆนะครับที่เขาเอามาประกอบเวลา ประกอบช่วงล่างประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ทำมาเป็นอะไรชุดหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยน็อตที่เอามาใส่เนี่ยก็จะเป็นน็อตของกิโลทั่วไปเลยนะครับเป็นน็อตกิโลที่ไม่ได้มีแรงดึงสูงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอะไหล่ของเทียมพวกนี้ไปอยู่ในรถของเรานะครับแล้วหากว่ารถของเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าใส่อะไหล่ของเทียมพวกนี้เข้าไปนี่เราก็โทษใครไม่ได้นะครับต้องโทษตัวเองอย่างเดียวนะครับเพราะว่ากรณีที่เราทำประกันแบบซ่อมอูเนี่ยอะไรทั้งหลายเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นอะไรของเทียมทั้งนั้นนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปฟ้องร้องกับใครได้นะครับเพราะว่าประกันเนี่ยเขาก็ระบุไว้ในกรมธรรม์แล้วนะครับรถเกิน2ปีเกิน3ปีเนี่ยก็คือจะได้เป็นอะไรของเทียมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เราต้องรับรู้นะครับเราจะต้องอ่านกรมธรรม์ให้ดีนะครับในตารางกรมธรรม์เนี่ยเขาก็จะระบุไว้หลายอย่างนะครับคุณไปเซ็นสัญญาอะไรกับเขาไว้นะครับมันก็จะมีข้อมูลอยู่สำหรับดีแม็กคันนี้ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลองอะไรแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับถึงแม้ว่ารถแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยที่มาอะไรแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเทียมหรือเป็นของแท้นะครับถึงแม้ว่าจะแท้แบบว่าเบิกศูนย์เลยก็ตามนะครับก็จะต้องลองนะครับอะไรทุกชิ้นจะต้องลองเพื่อที่จะให้เรารู้ว่ามันเข้ารูปหรือไม่มันได้ทรงหรือไม่เราก็จะใช้อะไรพวกนี้นะครับมาเป็นตัวชี้วัดมาเป็นตัวกำหนดเลยนะครับกำหนดรูปทรงต่างๆว่า มันได้รูปทรงหรือไม่นะครับมีจุดไหนบ้างที่เรายังดึงออกไม่หมดมีจุดไหนบ้างที่เรายังเคาะไม่เรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้อะไรพวกนี้เลยนะครับมาเป็นตัวกำหนดมาเป็นตัวชี้วัดรูปทรงต่างๆนะครับเพราะว่าเมื่อเราใส่เข้าไปเนี่ยรูปทรงต่างๆมันก็จะบ่งบอกถึงความสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดรูปทรงเราก็จะใช้อะไรพวกนี้มาลองนะครับสำหรับรถคันไหนที่ได้อะไรของแท้ยกชุดแบบนี้นี่สำหรับในหน้าที่ของช่างเคาะนี่ก็จะทำงานง่ายนะครับงานก็จะออกมาเร็วออกมาสวยนะครับรูปทรงต่างๆนี่ก็จะสวยก็คือเหมือนกับของเดิมที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับเพราะว่าอะไรของแท้พวกนี้ก็จะเป็นอะไรเกรดเดียวกับของที่ออกมาตอนรถป้ายแดงนั่นเองนะครับเราก็ลองมาดู D-Max อีกคันหนึ่งนะครับที่คิวก่อนหน้านี้เนี่ยผมถ่ายเก็บไว้ดูนะครับเป็น D-Max 4 ประตูปีเดียวกันเลยนะครับเป็น D-Max 4 ประตูปีเดียวกันประกันเดียวกันนะครับแต่ว่าการทำประกันเนี่ยทำประกันคนละแบบนะครับ D-Max 4 ประตูคันนี้นะครับก็ชนหน้ามาเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลยนะครับเปลี่ยนแผงหน้าเหมือนกันนะครับอะไรที่เขาจัดมาให้นะครับคันนี้นี่ได้อะไรของเทียมนะครับอะไรของเทียมเกือบ 100% เลยนะครับเพราะว่าประกันที่เขาทำเนี่ยลูกค้าก็ทำเบี้ยซ่อมอู่นะครับรถทำประกันเบี้ยซ่อมอู่อายุรถเกิน2ปีเกิน3ปีนี่ก็จะได้อะไรเป็นของเทียมแบบนี้เลยนะครับนี่ของเทียมเกือบทุกชิ้นเลยนะครับในกรณีบางชิ้นที่ไม่มีอะไรของเทียมเนี่ยก็จะได้เป็นอะไรของแท้นะครับนี่ก็ความแตกต่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับซึ่งราคาเบี้ยประกันก็แตกต่างกันนะครับเนี่ยอย่างที่ผมแนะนำนะครับถ้าราคาไม่แตกต่างกันเยอะนะครับเบี้ยแตกต่างกันไม่เยอะก็แนะนำให้ทำประกันแบบว่าซ่อมห้างเลยนะครับจะได้เป็นอะไรของแท้งานก็จะออกมาดีนะครับอายุการใช้งานนี่เห็นความแตกต่างเลยนะครับอายุการใช้งานคนละเรื่องกันเลยสำหรับอะไรที่เป็นของเทียมกับของแท้นะครับสำหรับ D-Max ตอนเดียวกันนี้นะครับอะไรที่ได้หน้ากระจังนะครับเป็นหน้ากระจังของแท้หน้ากระจังของแท้นี่มันก็จะมาแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นทุกชิ้นเลยนะครับมาแยกหมดเราก็จะต้องมาประกอบกันเองนะครับมาประกอบเองแล้วก็ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้ากระจังพวกนี้ก็จะต้องลองนะครับสำคัญเลยนะครับรูปทรงต่างๆนี่อย่าคิดว่าเป็นของแท้นะครับอย่าคิดว่ามันมาจากศูนย์ยี่ห้อนั้นๆแล้วเราไม่ต้องลองอันนี้คิดผิดนะครับเพราะว่าอะไรที่มาจากศูนย์เนี่ยก็มีผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับมีความคลาดเคลื่อนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องลองทุกชิ้นนะครับนี่ความสวยงามก็แน่นอนนะครับอะไรทุกชิ้นนี่โดยส่วนมากนะครับย้ำนะครับโดยส่วนมากถ้าเป็นของแท้นี่เกรดคุณภาพก็มีการันตีนะครับมาจากศูนย์นั้นๆนั่นเองนะครับสำหรับรถที่มีอายุหลายปีแบบนี้แล้วก็ลูกค้าเขาทำประกันแบบเบี้ยซ่อมห้างนี่ถือว่าหายากมากนะครับหายากมากถึงมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าโดยส่วนมากนี่ก็จะทำประกันแบบซ่อมอู่ทำประกันชั้นหนึ่งแบบราคาถูกนะครับแต่ว่ารถคันนี้นี่เขาทำประกันแบบเบี้ยซ่อมห้างถึงแม้ว่าอายุรถจะหลายปีก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับการต่อประกันครั้งต่อไปคือการอ่านกรมธรรม์นะครับมันก็จะบอกอะไรเราหลายๆอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันและก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ